สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้วชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมาทำการหมักปลากัน หมักปลา จากที่เราว่าจะทำปลาเกลือ ปลาเกลือกันนะคะ ทีนี้ ไม่มีแดดจ้า แดดจะเพิ่งจะโผล่มาวันนี้ แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ทีเนี้ยปลาที่เราเก็บไว้มันเยอะเกิน มันล้นตู้เย็นทุกคน <laughs> พูดง่ายคือมันล้นตู้แช่เรา ก็เอามาทำปลาร้าค่ะ หมักเกลือไว้ทำปลาร้าค่ะ สวยๆขาวๆอวบๆนะคะ ตัดหัวปั่นเกล็ด แล้วก็ล้างน้ำสามส้ม ไม่ให้มันมีกลิ่นคาว <coughs> จะต้องหมักเกลือให้ถึงนะคะ เค็มไปไม่เป็นไร อย่าให้อ่อนเค็ม คิดถึงแม่ คิดถึงยายเต้ มีใครมาหน้าบ้านหรือเปล่า เราก็จะคลุกเคล้าประมาณนี้แหละทุกคนแล้วก็ตักใส่ถุง ยิ่งหมักเกลือ นานเนาะทุกคน หมักเกลือไว้สักสองสามเดือน สองสามเดือนเราค่อยเอามา คลุกเคล้ากับลำเนาะ ตัวนี้จะแดงแป๊ดเลย แต่ปลาปลาร้าปลากระดีอ่ะเป็นอะไรที่ลูกค้าถามเนาะ แต่ไม่ค่อยติด ติดก็ไม่เยอะทุกคน เมื่อวานเราได้ทำการหมักปลารวมไว้ อยู่ ไหนอะ ปลารวมทีเนี้ยเราเห็นมันมีปลากระดีเยอะนะทุกคน เหมียว กินปลาดิบนะเหมียวไม่ดีนะจ๊ะ เป็นพยาธินะจ๊ะ เราจะคัดปลาสร้อยออกจ้า ปลาสร้อยอ่ะท่านทำปลาร้าเนาะที่เนี่ย ส่วนใหญ่ยายอ้อยทำปลาร้า จะเป็นแบบเนื้อปลาจ้ะ เนื้อปลาล้วนๆเลย อัดใส่กระปุก ส่งขายเนาะ เพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะสั่งปลาร้าของยายอ้อยเนี่ย ทักเฟซมานะคะ ทักเพจ เพจยายอ้อยมาแล้วชาแนลเหมือนกันเนาะ ทักหรือโทรมาเนาะ ส่วนใหญ่ถ้าทักมายายอ้อยไม่ค่อยได้เข้าไปดูเพื่อนๆ เพราะวันๆนี้ไม่รู้ยายอ้อยทำงานอะไรบ้าง ขลุกอยู่กับปลาเนี่ย ตื่นเช้ามาก็ขลุกอยู่กับปลา ค่อนค่อนวันละ ของเมื่อเช้ายายอ้อยยังไม่ได้ตัดหัวเลยทุกคน รอยายอ้อยไปประชาคมนาก่อน แล้วมาเค้าปลาร้านี่ก่อน แล้วค่อยไปเอาออกจากตู้เย็นมาตัดเนาะ ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่ค่ะ ปลาเมื่อเช้า แช่ตู้เย็นไว้อยู่ ไม่แช่ก็ไม่ได้ ถ้ามันเน่าก็ทำยากทุกคน เหมียว เหมียวจ๋า อืม อย่ากินดิบมากครับ มันเป็นพยาธินะจ๊ะไอ้เหมียวจ๋า นี่คือ เมนูที่คนไทยทั่วโลก รับรู้นะคะว่าอาหารขึ้นชื่อของทางภาคอีสาน ไม่ว่าจะเป็นปลาร้า เอาปลาร้าไปทำแจ่วบองกันนะคะ ปลาร้ายายอ้อยได้ปีหนึ่งนะพี่น้องถึงขายนะคะ ต้องหมัก ต้องหมักต้องเคี้ยวให้ได้ครบหนึ่งปี แต่ถ้าถามว่าเขาถามว่าหกเดือนกินได้ไหมก็กินได้ทุกคน เราหมักปลาเนี่ยหมักปลาใส่เกลือเนาะ หมักยังไม่ได้เค้าลำนะทุกคน พอได้หกเดือนเรามาเค้าลำหอม ก็กินได้เลยทุกคน ถามทุกวันเนี้ยถ้าปลาร้าหนึ่งปีนะ ยายอ้อยบอกเลยว่าน้อยมาก แต่ของยายอ้อยมันเป็นปลาที่ตัวเองหามาได้เองอ่ะยายอ้อยไม่ไม่ได้รีบ ของเราจะมีสต็อกของเราไว้ตลอดเลยนะคะ เพราะคนที่บ้านก็ชอบหาเพื่อนๆ ปลารอบแดงลง คือหา ไม่ได้หาขาย คือถามว่าขายได้ไหมมันก็ได้ปลาสดแต่ว่า ครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ